ดูหน้าดูหน้าน้องป๊อปก่อนอ๋อชาลี่หวานจังเลย
ดาวแค่ไหนขอให้ดูเอา แบมถือเป็นฝุ่นยังไม่ได้เลยอ่ะ
พี่ป๊อปกดไปเล่นไหน
อืม
แซ่บอีหลีตัว
ชาชาชาลีนี่เอาไปทั้งถุงเลย
ชลิดาชอบหยิบของมันเป็นของตัวเองอะทำไมอะ
อร่อยไหมพี่ติ๊ก เรากินตลอดเวลา
มากเลยพี่นก
คือพี่พี่ขวัญวันนี้หาเรากินตลอดเลย
พี่นกนั่งไหมคะ เกรงใจน้อง
เกรงใจมิ้นเขามิ้นเพิ่งมาจอดทีหลัง
โอ้โหมิ้นก็กินทุกเช้าสายบ่ายเย็นแหละค่ะส้มตำกองเนี้ย
ดู
เอาจอรี่เหรอ ขยับได้ใช่ไหม
วินไหม ขยับได้
ดูปากสิ
เออดูปากดูปาก
เบิร์นมาก
ปากเบิร์นมากอ่ะเผ็ด
จานนี้กินกัน
อืมอย่าเรียกว่าฝากมาด้วยนะ
อูงังงี ปลาไหลอีเบอูงังงีพาย
เรามะม่วงครับก็ขายทุกอย่างครับตั้งแต่รองเท้ายันมะม่วงครับผม น้องยังเล็กครับน้องยังเล็กมีน้องหลายคนฮะดูแลน้อง
บ้า